กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาตรวจสอบทิศทางของราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะคะ โค้งท้ายปีเราจะมองยาวไปถึงปี 2024 เลยค่ะ ว่าแนวโน้มของราคาทองคำนั้น มีโอกาสที่จะมีภาพของความสดใสต่อเนื่องต่อจากนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนชครับ
สวัสดีค่ะ คุณวรุษค่ะสิ้นปีแล้วค่ะ เรามองไปถึงปีหน้ากันเลยดีกว่า คุณวรุษมองแนวโน้มราคาทองคำสำหรับปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ปีนี้ต้องยอมรับว่าทองคำค่อนข้างจะชื่นใจ คือเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ชนะตลาดได้เลยอะค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าปีนี้นะครับปี 2023 ทองคำเนี่ยถ้าเป็น Gold Spot หรือทองคำตลาดโลกนะครับปรับตัวขึ้นได้ประมาณ 11% กว่าๆขณะที่เป็นทองคำไทยหรือทองคำแท่ง 96.5 ขึ้นมากกว่าทองตลาดโลกด้วยก็ขึ้นมาที่ระดับประมาณ 12.94% เกือบๆ 13% นะครับ ทองไทยได้แรงหนุนเพิ่มจากแนวโน้มของค่าเงินบาทที่มีการปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมานะครับ ภาพของทองคำที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกในระดับเกินกว่า 10% ทำให้ทองคำในปี 2024 ยังมีแนวโน้มเป็นบวกอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะหลายคนก็ยังมองครับว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในภาวะเศรษฐกิจที่มีความผันผวนระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นทองคำก็น่าจะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้นักลงทุนหรือกองทุนขนาดใหญ่ยังคงมีแนวโน้มเข้าถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลตอบแทนที่ ดีในปีนี้ก็จะสร้างแรงดึงดูดให้กับนักลงทุนและกองทุนในปีหน้านะครับเข้ามากระจายความเสี่ยงในการลงทุนทองคำเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับทองคำยังได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจโลกอาจจะเผชิญกับความเสี่ยงหรือความผันผวนในปี 2024 นะครับความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยอาจจะมาจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศที่อยู่ในระดับสูงรวมทั้งในส่วนของความผันผวนของนโยบายการเงินของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับที่อาจจะยังคงมีแนวโน้มที่อาจจะปรับลดดอกเบี้ยลงหรือไม่ปรับลดดอกเบี้ยลงทั้งนี้เนี่ยก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยยังคงเข้าถือครองทองคำเพิ่มเติมครับ หากเราพิจารณาถึงความผันผวนต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่อาจจะกลับมากระตุ้นหรือดันให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการกลับมาเร่งตัวขึ้น จนทำให้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดไม่อาจจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงได้นะครับซึ่งถ้าเงินเฟ้อยังคงกลับมาเร่งตัวขึ้นแล้วเฟดไม่สามารถลดดอกเบี้ยนโยบายได้จริงนะครับจะทำให้เศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะชะลอตัวหรือภาวะถดถอยมากยิ่งขึ้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่ายังคงเป็นปัจจัย ที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำ ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเงินเฟ้อเริ่มมีสัญญาณของการทรงตัว แต่ว่ายังคง เคลื่อนไหวหรือรักษาระดับเอาไว้เราก็มองว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ของธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนโมเมนตัมไปทิศทางขาลงนะครับ ถ้าดอกเบี้ยลงจริงหรือลดลงจริง ก็อาจจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ ที่สวนทางกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วมีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าเงินเฟ้อจะขึ้นจะลงดอกเบี้ยจะขึ้นจะลงเราก็มองว่าทองคำก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้มีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้อยู่ดีครับ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วมีแต่มุมมองเชิงบวกนะคะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะที่อาจจะกลับมาลดทอนทำให้ราคาทองคำนั้นมีการปรับตัวลดลงอะค่ะในมุมมองของ YLG มองว่ายังไงบ้างคะ
ครับแนวโน้มความผันผวนของนโยบายการเงินนะครับก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของตัวทองคำครับในกรณีที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับแต่บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆก็อาจจะไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ภาพโดยรวมของทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยมีความเหลื่อมกันในระบบเศรษฐกิจเราก็มองว่าประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำยังขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ นอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าความเสี่ยงหรือความผันผวนต่อแนวโน้มการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ทองคำเนี่ยถูกลดความน่าสนใจลง เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ทองคำเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นในระดับจำกัดเพราะมีการคาดการณ์ว่าทิศทางตลาดหุ้นโดยเฉพาะตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็วานิชธนกิจขนาดใหญ่บางเจ้าก็เริ่มมีการปรับมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหลังจากแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะไม่ได้ถดถอยหรือชะลอตัวลงแรงเหมือนกับที่คาดการเอาไว้นะครับ การประเมินเกี่ยวกับการคาดการณ์เกี่ยวกับการลงทุนในตัวตลาดหุ้นวอลล์สตรีทหรือสินทรัพย์เสี่ยงที่ดีมากขึ้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้การลงทุนในทองคำถูกลดความน่าสนใจลงเพราะว่าอาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนที่จะไหลกลับเข้ามายังฝั่งทองคำไหลกลับเข้าไปลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้น นอกจากนี้นะครับภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนซึ่งเป็นประเทศที่ มีการบริโภคทองคำเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยครับ อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือถดถอยลงนะครับ ภาพดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันหยวนของจีนให้อ่อนค่าลง ซึ่งหยวนอ่อนค่าก็จะไปหนุนดอลลาร์ให้แข็งค่านะครับ นอกจากนี้หยวนที่อ่อนค่าจะทำให้คนจีนซื้อทองคำ ในรูปแบบของเงินหยวนที่แพงขึ้นเหมือนกับค่าเงินบาทของไทยอ่อนค่าครับ ดังนั้นถ้าหยวนอ่อนเศรษฐกิจไม่ดี คนจีนซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำหรือซื้อทองคำอันดับหนึ่งของโลกก็จะซื้อทองคำน้อยลงนะครับ ก็อาจจะทำให้แรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนเบาลง ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะลดทอนแนวโน้มหรือมุมมองเชิงบวกกับตัวทองคำได้เหมือนกัน ทางนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนทรุดตัวลง เริ่มขยายวงกว้างไปยังภาคการเงินภาคการธนาคารที่ปล่อยกู้ให้กับภาคอสังหานะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะมีสัญญาณของการเคลื่อนไหวอยู่ในระดับต่ำหรือไม่ขยายตัวเลยนะครับ หรือมีแนวโน้มที่จะถดถอยด้วย ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันในส่วนของแรงซื้อจากทองคำจากทางฝั่งจีนอยู่ครับ
ฟังดูมีหลายปัจจัยที่ยังคงต้องจับตากันต่อนะคะถ้าเป็นนักลงทุนตอนนี้มองว่ากลยุทธ์แบบไหนน่าจะเหมาะดีคะรวมถึงกรอบราคาที่ให้ไว้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับการลงทุนในปี 2024 นะครับ ระดับราคาทองคำเนี่ยในโซนระดับ 2,070 2,144 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ประเมินครับว่าเป็นกรอบแนวต้านด้านบนที่ต้องระมัดระวังนะครับ เห็นได้จากปีนี้ทองเหวี่ยงขึ้นไปชน 2,144 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำไต่ระดับ หรือขึ้นไปที่ระดับดังกล่าว เราไม่แนะนำให้ไล่ซื้อนะครับ แต่อาจจะเป็นลักษณะของการปรับกลยุทธ์มาเป็นการลงทุนระยะสั้น จากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นของตัวราคาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยแนะนำรอจังหวะราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นการลงทุนในระดับรายปี หรือนักลงทุนระยะยาวที่ถือทองคำข้ามปี หรือซื้อปีนี้แล้วไปขายปีถัดๆไปนะครับ เราให้โซนแนวรับบริเวณ 1,884 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนสิงหาคมนะครับ ให้ดูว่า 1884 ทองจะสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ไหม แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยเรามองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับ ก็ประเมินเอาไว้ที่บริเวณ 1,810 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ 1,810 เหรียญจะเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในช่วง เดือนพฤษภาคม แล้วก็ 1,804 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในปี 2023 ด้วยนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในระดับรายปี ถ้าทองคำไม่หลุดระดับดังกล่าว ก็ยังสามารถเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมในส่วนของโซนแนวรับดังกล่าวได้ครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณวรุษมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มุมมองเชิงบวกต่อทิศทางของราคาทองคำนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าราคาทองคำเนี่ยจะมีแต่ขึ้นไปนะคะ ก็ยังมีจังหวะที่อาจจะยุบย่อลงมา ดังนั้นการวางแผนการลงทุนอย่าไล่ซื้อนะคะ หาจังหวะในการเข้าซื้อระยะยาวที่ราคาค่อนข้างต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าใครที่จะไปเที่ยวปีใหม่ห้ามพลาด กลับมาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร